ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยในการแบ่งปันพระคำตอนนี้ ขอให้เราได้ข้อคิดที่มาจากพระเจ้าขอพระวิญญาณทรงใช้โอกาสนี้ในการตรัสกับพี่น้องให้พี่น้องได้รับ ข้อคิดจากพระเจ้าจากพระวจนะเพื่อจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์นี้มา แบ่งปันพระคัมภีร์ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สองนะครับจงประกาศพระวจนะจงทำอย่างขมักเขม้นทั้งในขณะที่คนสนใจและไม่สนใจนะครับจงชักชวนตักเตือนและหนุนใจด้วยความอดทนและด้วยการสั่งสอนอย่างเต็มที่นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับใครรู้จักทิโมธีบ้างฮะ รู้จักรู้จักทิโมธีใช่ไหมฮะเป็น หน้าตาเป็นยังไงครับพี่ใหญ่ โอเคโอเคนะครับทิโมธีเป็นลูกแกะของอาจารย์เปาโลนะครับเป็นคนที่เป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งในสมัยก่อนคือคริสตจักรเมืองเอเฟซัส เอเฟซัสเป็นเมืองท่านะครับเป็นที่สมมติคนจะเข้าแคว้นเอเชียไมเนอร์นะครับต้องไปลงเมืองท่าที่เอเฟซัสนะครับเอเฟซัสเป็นเมืองใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากในสมัยก่อนนะครับแล้วก็ทิโมธีเนี่ยเป็นศิษยาภิบาลอายุน้อยนะครับที่ไปดูแลคริสตจักรที่นั่นนะครับ ในช่วงแรกนะสองทิโมธีเนี่ยคือเป็นจดหมายฉบับที่สองที่เขียนมาถึงทิโมธีแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกตินะครับก่อนหน้านี้นะครับคริสตจักรที่ทิโมธีดูนะครับเอเฟซัสเนี่ยเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความการเกิดผลนะครับตั้งแต่จำได้ไหมฮะที่ มีบุตรของเสวานะครับไป ไปพยายามไปขับผีนะครับแล้วก็ผีเนี่ยไม่รู้จักเพราะไม่ใช่เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับเป็น อาจจะเป็นหมอผีเป็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผีก็โดดใส่พอหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนก็เห็นว่าในนามพระเยซูของแท้เนี่ยขับผีได้คนทั้งเมืองนะครับก็เลยเอาหนังสือเวทมนต์นะครับมามาเผาทิ้งเป็นมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทหรือ ห้าหมื่น เหรียญเงินนะครับเอ่อหมายความว่ามีการเผาเผาหนังสือเวทมนต์ราคาแพงมากเลยนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคริสตจักรก็เกิดผลมากเลยนะครับเป็นช่วงเวลาคล้ายๆกับที่โบสถ์เรานี่นะครับที่แบบมีคนมากมายมารู้จักพระเจ้ามีคำพยานเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับทุกคนก็ happy มีความสุขนะครับการงานกิจการงานรุ่งเรืองไอ้นั่นก็ขายดีนู่นก็มันดูเป็นคริสตจักรที่เติบโตเร็วแล้วก็มีความสุขคนตื่นเต้นร้อนรนในพระเจ้านะครับแต่สถานการณ์ในสองทิโมธีตอนนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเป็นสถานการณ์ที่มีจักรพรรดิคนหนึ่งที่ถือว่า เป็นจักรพรรดิโรมที่คนรู้จักมากที่สุดไม่รู้ทราบไหมครับว่าคือใครใครนะครับ เนโรฮะเนโร Burning Rome รู้จักถ้าใครอยู่รุ่นผมก็จะรู้จักโปรแกรมชื่อเนโร Burning Rome เพราะว่าเนโรนะครับต้องการเผาเมืองเพื่อจะสร้าง สร้างวังตัวเอง ก็เลยไปหลอกเผาเมืองในกรุงโรมนะครับแล้วก็เผาเสร็จปุ๊บก็ไปโทษว่าคริสเตียนเป็นคนมาเผาเมือง นะครับเนโรเป็นจักรพรรดิที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีจักรพรรดิที่ขั้นสุดอย่างคาลิกูล่านี่นะครับเป็นคนแบบโรคจิตมากๆเลยนะครับจนสถานนามว่าเป็นกษัตริย์ ที่โรคจิตของกรุงโรมเลยทีเดียวนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ กษัตริย์เนโรนะครับขึ้นมาครองราชย์และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากษัตริย์เนโรนะครับเขาข่มเหงคริสเตียนหนักมากนะครับมีการบังคับขู่เข็นว่าถ้าใครมาเป็นคริสเตียนนะครับ จะต้องถูกข่มเหงแล้วก็ถูก ทำร้ายนะครับเขาก็เลยคนส่วนมากหลายคนเนี่ยก็เลยพยายามจะกลับไปอยู่ที่พระวิหารของพระต่างชาติเพื่อจะหลบเลี่ยงการข่มเหงที่มาถึงชีวิตของเขานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแม้ว่าสถานการณ์ของคริสตจักรที่ไม่มีการข่มเหงนะครับมีการเชื่อได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าในเมืองเอเฟซัสที่ทิโมธีเป็นศิษยาภิบาลนี้นะครับข่มเหงใครมาเป็นคริสเตียนนั้นโดนข่มเหงนะครับก็ทิ้งความเชื่อแล้วก็หลบไปอยู่ในวัดพระของพระต่างด้าวนะครับแล้วคำนี้นะครับคำว่าจง ทำอย่างขมักเขม้นเขาใช้คำว่าในภาษาอังกฤษใช้คำว่า instant นะครับในภาษากรีกเนี่ยใช้คำว่า คำคำหนึ่ง epistemi นะครับที่แปลว่าคำว่า epi แล้วก็ istemi นะครับที่หมายความว่าการยืน อยู่เหนือ พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยไม่ขยับไปไหน นะครับเป็นคำที่ใช้ทางการทหารเช่นสมมุตินะครับพี่พี่ พี่พี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งนะครับไม่ใช่เอาเรียกปิยะเมื่อกี้ก็พี่หนึ่งกับปิยะนะครับพี่พี่ปิยะนะครับพี่ปิยะเฝ้าอยู่บริเวณด้านกลับขวาของเมืองนี้นะฮะก็ให้ยืนหยัดอยู่ตรงจุดนั้นห้ามไปไหน เพราะว่าถ้าพี่ไปไหนปุ๊บนะครับทางการทหารจะเกิดความเสียหายเพราะว่ามันไม่มีใครคอยคุมกำลังอยู่ตรงนั้นนะครับ คำคำศัพท์คำตรงนี้นะครับการที่บอกว่าที่ยืนหยัดขมักเขม้นในการประกาศข่าวประเสริฐทั้ง ทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาสนี้นะครับเป็นคำว่าการยืนหยัดอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งของการเป็นทหารนะครับ คือยืนอยู่แล้วก็ไม่หายไปไหนนะครับเหมือนกับว่าให้ให้ยืนอยู่ตรงนั้นคุมกำลังอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงจุดนั้นนะครับและในคำคำนี้นะครับในช่วงเวลาที่ ใช้คำว่าอะไรนะครับสนใจไม่สนใจจริงๆในภาษาเดิมใช้คำว่า season นะครับใช้คำว่า kairos แปลว่าเวลามีคำสองคำนะครับมีคำว่า อูไครอสที่แปลว่าช่วงเวลาดีๆและคำว่า อะไครอสที่แปลว่าช่วงเวลาที่แย่นะครับ ผมอยากจะ เมื่อกี้ให้ background ของพระคัมภีร์พื้นฐานตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งในความเป็นจริงนะครับยุคสุดท้ายที่เรากำลังจะมาถึงนี่นะครับทราบใช่ไหมครับว่าจริงๆอ่ะพระคัมภีร์บอกว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับที่ อิสราเอลนะครับมีการทำพันธสัญญาชื่อว่าอับราฮัมกับประเทศบาเรนไปแล้ว นะครับพระคัมภีร์มีพยากรณ์ว่าจะมีสัญญาสันติภาพเกิดขึ้นในโลกนี้ ซึ่งคนนักวิชาการพระคัมภีร์หลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นสันติภาพที่ตะวันออกกลางนะครับตอนนี้มันแค่ประเทศเดียวแต่ว่าถ้ามันทำไปจนครบเนี่ยบาเรนซาอุพวกนี้นะครับมันก็จะเข้าข่ายแล้วผมเดาว่าอิสราเอลจะสร้างพระวิหารได้นะครับแบบว่าช่วงเวลาท้ายสุดของยุคที่กำลังจะมาถึงมันใกล้แล้วแล้วผมรับประกันได้เลยว่าวุ่นวายกว่าตอนเนโรขึ้นมาเป็นกษัตริย์แน่ๆช่วงเวลาอย่างนี้จะจำได้ช่วงที่มีโควิดไหมฮะ จำได้ไหมฮะท่านท่านทราบเลยไหมฮะว่าจริงๆมีคริสเตียนจำนวนมากหลงหาย ช่วงที่เป็นโควิดเยอะมากเลยนะฮะไม่ไม่ได้ยืนหยัดที่จะติดตามพระเจ้าเพราะอยู่บ้านก็แบบนั่นตลอดเวลาผมจำได้นะครับตอนเริ่มโควิดนะครับเราก็พระเจ้าก็นำเราไปเจอบ้านที่เรา ทำบัตรบิสมา ครับอยู่ดีก็ไปเจอพระเจ้านำมาจะหน่อยไปก็ไปเจอนะครับแล้วเราก็ผมจำได้ผมยังไปเผาตอไม้ ไปสับตอไม้อยู่นะครับเอาแผ่นไม้เชอร่าไปติดประตูด้านหลังเพื่อจะปิดไม่ให้คนเห็น ข้างในจะได้เป็น private นิดนึงนี้นะครับไปนั่งคุณโอคุณบุ๊กก็ไปติดกาวคุณจู้ข้างในไปติดกาวไอ้เครื่องกันไอ้ตัวกันเสียงนะฮะข้างในที่เป็นห้องห้องซ้อมเรานี่นะครับช่วงเวลาแห่งความวิกฤตนี้นะครับ โบสถ์ก็ทำไม่ได้นะครับต้องหาที่เป็นไลฟ์ต้องทำอะไรเยอะไปหมดเลยตอนที่เราจำได้ไหมฮะที่เราต้องไปเอกก็ไปนมัสการไปอะไรเงี้ยเราเราไปทำได้ไม่กี่คนเราก็มูฟตอนนั้นโบสถ์มีประมาณสักเจ็ดสิบ แปดสิบคนเองนะฮะแล้วก็เราก็ไปทำอะไรพวกนี้ในช่วงเวลาที่มีความวิกฤต วิกฤตมากๆนะฮะคือมันมันมันทำอะไรไม่ได้ทำโบสถ์ก็ไม่ได้ทำแคร์ก็ไม่ได้มาเจอกันก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่ที่จะต้องยืนหยัด มันง่ายมากเลยนะครับที่จะ ไม่ยืนหยัดหรือว่าพยายามจะหาทางเพื่อทำให้คนในโบสถ์จะสามารถอยู่ได้มาเจอกันได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามีมีอะไรบางอย่างที่เราจะทำให้มันเป็นไลฟ์ให้มันดีทำให้เราเราย้ายไปสถานที่อุตลุดทุกสัปดาห์ต้องมานั่งวางแผนเอ่อเรากลัวว่าเราจะตรงนั้นจะเป็นยังไงจะต้องกี่โมงเราจะต้องกลับจากแคร์ตรงนั้น เราไปเจอกันตรงนี้เราต้องกลับก่อนกี่โมงเพื่อจะกลับมาให้ทันเคอร์ฟิวไม่มันวุ่นวายไปหมดเลยฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์สอนเรานะครับพี่น้องฟังดีนะครับ เราเป็นคริสเตียนในยุคสุดท้ายนะครับ มากๆเลยนะครับ ท่านต้อง stay at post นะครับท่านต้องเป็นคนที่ยืนหยัดในจุด เหมือนทหารเนี่ย ผมจำได้มีหนังเรื่องนึงนะครับหนังจีนนะครับเเรื่องมู่หลานแต่เวอร์ชั่นไม่ใช่เวอร์ชั่นดิสนีย์นี่นะครับ เขาก็ไปเฝ้าเมืองนะครับแล้วก็ถ้าเมืองนี้มันแตกปุ๊บเนี่ยนะครับ ประเทศจีนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยน่าจะล่มเลยนะครับ มู่หลานเฝ้าอยู่ประมาณสี่สิบกว่าวันจนไม่มีข้าวกินจนหมดแรงเหมือนจะเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างนี้เลยนะฮะคือทหารที่ยืนหยัดในจุดบางจุดที่รับผิดชอบนะครับจนถึงที่สุดนะครับ มันถึงจะทำให้ มันมันคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกกับทิโมธีบอกว่าเมื่อเวลาแห่งความยากลำบากเกิดขึ้นตอนที่สมัยกษัตริย์เนโรนะครับโทษโทษนะฮะสมมุตินะครับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กโดนทหารจับไปนะครับช่วงยุคมีการข่มเหงแล้วสิ่งที่เขาทำกับพี่ตุ๊กคือจับพี่ตุ๊กไปเสียบไม้นะครับ แล้วก็ทำเป็นโคมไฟ ผมหยิกเลยนะฮะ ไปไม่ต้องไปดัดผมเลยนะฮะแล้วก็อีกอีกอันนึงพอถัดไปถนนดูเป็นแป้งนะฮะแป้งโดนจับเสียบไม้แล้วก็เผาทั้งเป็นนี่นะฮะเป็นควันไม่ไหม้เลยนะฮะดูหน้ารู้เป็นแป้งนะเพราะลิปสติกยัง นี่นะฮะหน้าตาประมาณนี้แป้งแน่นอนนะฮะไปไปเสาหนึ่งนะ เป็นเอกเพราะว่าเป็นเชื้อมีนะฮะ แล้วก็มีเสียงออกมานะครับสมมุติเราเราอยู่ในบ้านเราออกไปจากหมู่บ้านนี้มีแคนนะฮะแล้วไปเจอเจอเอกเป็นโคมไฟอยู่อย่างนี้ มันไม่เป็นสถานการณ์ที่มันปกตินะฮะ มันมันนี่คือสมัยเนโรเนโรนี่คือเผาคนเป็นคบเพลิงอย่างนี้นะฮะแล้วพอผ่านไปได้ยินเสียงคนร้องร้องกรี๊ดออกมาสมมติว่าเป็นเป็นเสียงของคุณโอเป็นของครูแก้วก็ได้ร้องกรี๊ดออกมาจำได้เลยเสียงครูแก้วแน่นอนกำลังวิ่งหนีสิงโตไล่ตะปบอยู่ในโคลอสเซียม แล้วแล้วท่านแล้วท่านยังจะยืนหยัดประกาศข่าวประเสริฐอยู่ไหมฮะไปไปแล้วอีกทีก็ได้เสียงคนนี้ร้องมาอ้า โดนโดนตะปบไปเรียบร้อยละนะฮะหูแหว่งไปข้างซ้ายแล้วก็วิ่งหนีอยู่นะฮะหมายว่าไงฮะมันมันสถานการณ์เนโรนี่มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติเป็นสถานการณ์ยากลำบากมากๆเลยนะครับ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ แล้วพระคัมภีร์สัญญาว่ายุคท้ายสุดยุคสุดท้ายเต็มไปด้วยสงครามความกันดารอาหารและมีอะไรฮะ โรคระบาดและท่านแล้วแล้วคนจะตายไปหนึ่งใน ผมจำไม่ได้หนึ่งในสี่ก่อน หนึ่งในสี่ก่อนแล้วก็หนึ่งในสามหมายว่าไงฮะมันต้องตายเยอะมาก แล้วท่านคิดว่าสถานการณ์มันจะปกติแบบนี้ไหมฮะ ผมว่าตอนนี้เป็นช่วงพักหายใจ พี่น้องพี่น้องแล้วคิดดิถ้าถ้าสมมติท่านไม่ยืนหยัด มีคนถามผมนะว่าแบบไม่มาโบสถ์ได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็มีผมก็ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะเพราะว่าจริงๆพระคัมภีร์เนี่ยก็บอกว่า เราควรจะมาแสวงหาพระเจ้าใช่ไหมครับแต่จุดหนึ่งที่มันสำคัญมากตัวนี้มันไปไกลกว่าว่าท่านเป็นผู้เชื่อใหม่เหมือนพี่ปิยะกับ พี่แฟนพี่พี่อ้อย พลอยพี่พลอยโทษทีจำผิดครับพี่พลอยพี่พลอยเป็นผู้เชื่อใหม่ก็จริงนะแต่ว่าแบบร้อนรนกับพระเจ้ามากหมายว่าไงฮะมันมันไม่มีอันตรายเลยเลยมันร่มรื่นสบายท่านยังท่านยังกระโผกกระเพกดื้อดึงหรือว่าท่านดำเนินชีวิตแบบเหมือนกับว่าไม่ไม่ยืนในจุดที่ท่านควรจะยืนนะ พระคัมภีร์บอกว่าท่านจะทนได้ไงในเวลาที่มีความยากลำบาก ไม่มีทาง เพราะว่าในสมัยตอนที่เนโรข่มเหงนะครับคนคริสเตียนที่เอเฟซัสนะครับก็กลับไปนมัสการพระในในเมืองเอเฟซัสเพื่อจะหลบการข่มเหงของของคนที่เป็นมาจากจากจักรวรรดิโรมันเหมือนกัน หมายว่าหมวดหมวดที่ไกลกว่า วันนั้นมีคนอันนี้อย่าเข้าใจผิดไม่เกี่ยวเรื่องคุณแม่คุณแม่มาอย่างนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ที่โบสถ์เรามีคนมานมัสการพระเจ้านะครับบางคนมาจากพัทลุง บางคนบินมาจากเชียงใหม่ บางคนคือเขามาแสวงหาพระเจ้าบางคนมาจากโคราชเนี่ยมาเกือบทุกเกือบทุกอาทิตย์เลยพี่การอย่างนี้นะฮะออกจากบ้านพี่มากี่โมงตีสาม พี่น้องคนคนมันแบบมันทัฟมันแสวงหามันอยากรู้จักพระเจ้ามันลำบากยากเย็นก็อยากจะมาหามาแสวงหาพระเจ้าของเขาเนี่ยพี่น้องคือมันต้อง stay at post มันต้องยืนหยัดจริงๆอ่ะพี่น้องอย่าเพราะทำบางคนก็บอกว่าผมสอนแรงเนาะ แต่ผมก็ยังคิดอยู่นะ คนที่เขา แล้วแล้วฟังผมดีนะพระเยซูเนี่ยเคยด้วยนะฮะ พระเยซูเคยสอนคำสอนหนึ่งผมจำไม่ได้สอนปุ๊บนะสาวกจำนวนหนึ่งเนี่ยทิ้งพระเยซูเลย แล้วคิดว่าพระเยซูสอนแรงไหมอะ แรง แล้วพระเยซูสอนแรงแต่ต้นด้วย ตามๆกันมาอยู่เพิ่งกินขนมปังฟิชเบอร์เกอร์เสร็จเนี่ยตามๆมาอยู่ใครใครตามเรามา แบกกางเขนของตนตามเรามา คนเฝ้า อย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าคำสอนพระเยซูมันยากนะก็เลยทิ้งพระเยซูไปฟังดีนะฮะผม ผมดีใจด้วยที่มีพระพรแต่ อยากให้ท่านเนี่ยยืนหยัดแม้วันที่ไม่มีความลำบาก เพราะว่าคนมากมายนะครับทิ้งพระเยซูไปฟังคำคำสอนพระเยซูก็ทิ้งไปเลยผมไม่ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องจำนวนคนมาโบสถ์นะครับผมซีเรียสว่าใครติดตามพระเยซูจริงๆเรื่องความเชื่อเนี่ยเป็นความรอดถึงความความรอดสำคัญที่สุดในชีวิตถึงวันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงจังที่สุดในจักรวาลแล้วอะ เล่นเกมนี้แพ้นี่ตกนรกนะฮะ หลงหายติดตามพระอื่นนี่ตกนรกเลยนะฮะ นรกนี่ไม่ใช่นรกเล่นๆโอ้พระเยซูของเราไปลงนรกสักประมาณสองปี แล้วคงขึ้นมาพระคัมภีร์บอกนิรันดร พี่น้องมันไม่ใช่เป็นมันเป็นเกมวัดความเป็นความตายเลยนะฮะ แล้วถามว่า เอ่อง่ายๆนะฮะสมมติท่านจะต้องสอบไล่ ผมจำได้อันหนึ่งนะครับผมกำลังจะสอบเอนทรานซ์นะครับแล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งเขาสอนติวพิเศษเขาบอกว่าคุณ คุณมาวันนี้นะวันอาทิตย์ ตอนนั้นไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับตอนประมาณตีสาม ผมมันจะบอกเคล็ดลับการกาข้อสอบให้พวกคุณ คิดว่าผมไปไหม โอ้โหตื่นแต่ตีสอง ไปเองด้วยนั่งรถเมล์ไปแบบไปไปสรุปบอกว่าอ๋อสถิติเขาจะออกกอไก่ถึงงองูอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้องมั่นใจข้อไหนที่เหลือน้องการวดเลยน้อง ผมก็ขอบคุณขอบคุณมากเลยที่ให้เคล็ดลับนี้ผมผมก็นึกว่าอะไร <laughs> นะครับก็ถ้าถ้าอะไรมันสำคัญนะครับพี่น้องต้อง stay at post อย่าอย่าแบบ อย่าหน่อมแนมอ่ะ เข้าใจไหมฮะ คือคืออย่าแบบ นี่แน่นี่แน่น้อยใจเหรอโอ้ขอโทษด้วยนะ มาบวชเถอะนะมาบวชเถอะนะ นะอย่าน้อยใจเถอะนะ เข้าใจไหมฮะมันมันเป็นเรื่องแบบจริงจังมากอ่ะแบบมันจะมีการข่มเหงขึ้นทั่วโลกมีโรคระบาดทั่วโลกท่านยัง เป็นคริสเตียนที่น้อยใจอ่ะมัน มันถึงเวลาอ่ะง่ายๆนะฮะแบบจะมีพวก เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทหารมาที่นี่ แล้วมาจับคนที่เป็นคริสเตียนไปอ่ะ ท่านยังมีเวลามาแบบไม่เอาฉันไม่เอาฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันขี้เกียจฉันขี้เกียจเดินอะไรเงี้ย ท่านจะทำงี้ไหมผมว่าผมเดาว่าสถานการณ์ยุคสุดท้ายนะครับอันนี้พูดเชื่อไหม พูดใช่ไหมเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะมันพี่เขียนอย่างนี้แล้วแล้วสมมติว่าไม่มีการข่มเหงขึ้นทั่วโลกนะฮะ ข่มเหงขึ้นทั่วโลกนะครับมันต้องยิ่งกว่าสมัยกษัตริย์เนโรอ่ะ ท่านคิดว่าท่านจะดำเนินชีวิตยังไงช่วงยุคสมัยนั้นนะ อาจจะต้องแบบเข้าป่าไปตัดต้นมะพร้าวแบบสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะท่านท่านจะทำไหมอ่ะพี่น้องเข้าใจไหมฮะผมก็เลยให้หนุนไครอสหรือเอไครอส ดี หรืออะไรที่มันยากลำบาก พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แค่นี้ครับ